สวัสดีครับเกม Last Shelter Survival คลิปนี้เราก็ มาตอบคำถามของกิจกรรมแข่งขันความรู้ที่ดินร้างนะครับ ก็ผมก็จะพยายามคัดคำถามที่แบบว่า ไม่ซ้ำกันนะ เอามาให้ดูกันว่ามีคำถามอะไรมั่งเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เมื่อแต่ละฤดูการแข่งขันชิงอำนาจวันสิ้นโลกสิ้นสุดลงจะเรียกคืนวัสดุทับซ้อนและตัวอย่างไวรัสยาฟื้นฟูใช่ ตอบใช่นะ ผู้พิทักษ์รุ่งอรุณแอนโนมีความเชี่ยวชาญในการศึกระยะประชิดคืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ คำตอบคือไม่ใช่นะ ในกิจกรรมมรดกโลกเก่าหอสังเกตการขาดการเชื่อมต่อกับอาณาเขตอื่นจะมีผลให้เพียงครึ่งเดียวนอกจากดินแดนเดิม คำตอบคือไม่ใช่นะ จองซื้อจัดหาไฟทับจะได้รับเพชรเพิ่มเติมมากกว่าการซื้อจัดหาไฟทับทั่วไปใช่ โคลัมบัสนักเดินเรือชาวอิตาลีได้ค้นพบแหลมกู๊ดโฮป ใช่ อ้าว ตอบไม่ใช่นะ สามารถลบแคสได้ที่ตั้งค่าและเลือก ใช่ ตอบใช่นะ เงื่อนไขการรับรางวัลฤดูกาลแข่งขันจะต้องมีเข้าฤดูกาลการแข่งขันถึง10,000 ตอบใช่นะ เวลาเริ่มต้นของการละทิ้งที่ดินที่ครอบครอง 1-5 นาที ไม่ใช่นะ โลกหมุนจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก ไม่ใช่ อัพเลเวลศูนย์จัดการจะต้องใช้ไอเทมแผนผังประจำการ ใช่ ผู้นำการลุกฮือสปาร์ตาคัส คำตอบคือไม่ใช่นะ ในช่วงสงครามทรอยคนที่ฆ่าเฮกเตอร์ก็คืออาคิลิสแห่งทัพพันธมิตรกรีก ไม่รู้นะ อ้าว ตอบผิด คำตอบคือใช่นะ เหรียญตราทั่วไปและหายากสามารถแลกเหรียญตราแห่งปัญญาขั้นต้นได้ที่โรงเรียนทหารไม่ใช่นะ เซอร์เกย์เป็นผู้ประกอบการด้านอาวุธที่มีชื่อเสียงในโลกที่ดินร้าง ตอบใช่นะ สามารถรับคะแนนกิลได้จากการบริจาคกิลใช่ ในปี 1682 พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ของฝรั่งเศสประกาศว่าจะย้ายพระราชวังจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในปารีสไปยังพระราชวังแวร์ซายน์ คำตอบคือใช่นะครับ เมืองหลวงสองแห่งของจักรวรรดิ ออสเตรียฮังการีตั้งอยู่ที่บูดาเปสต์และปราก คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ตอบใช่แม่งหลุดกันหมดเลยอะ รางวัลข้อตกลงจัดหาไฟทับจะต้องรับรางวัลแบบแมนนวล หากไม่ได้รับในวันนั้นจะสามารถสะสมได้รับจนถึงวันถัดไปเท่านั้น ตอบใช่นะ ในบัญชีของโปรแกรมที่ 3 จะมีความเสี่ยงถูกแบนบัญชีถาวร ตอบใช่นะ ประธานเขตรบสามารถแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆในเขตรบได้ ใช่ เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยเขตรบจะสามารถอัปเกรดรางวัลกิจกรรมแข็งแกร่งที่สุดได้ ตอบใช่ อัพ skill วิศวกรสามารถลดใช้ทรัพยากรสิ่งก่อสร้างได้ ตอบใช่ ผู้ออกแบบมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในวาติกันคือมิเกลอันเจโล ตอบใช่นะครับ เมื่อเวียนมาถึงทีมย่อยใดปฏิบัติต่อสู้จะใช้ skill ฮีโร่ก่อน หลังจากนั้นจะดำเนินการโจมตีทั่วไป หากมี skill ประเภทไล่ล่าจะปล่อยเป็นอันดับสุดท้าย ตอบใช่นะครับ NBA มีทั้งหมด 34 ทีม ตอบไม่ใช่นะครับ ออกัสตัสเป็นฉายาของซีซ่าร์หลังปราบสงครามกลางเมืองของโรมัน ตอบไม่ใช่ก่อนดิ ไม่รู้ตอบอะไร ตอบไม่ใช่นะครับ เมืองหลวงสองแห่งของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีตั้งอยู่ที่บูดาเปสต์และปราก เอาตอบไม่ใช่นะครับ โอลิมปิกฤดูร้อนจัดที่ขึ้นที่ซันนี่ใช่นะครับ แร่ที่อ่อนที่สุดที่มนุษย์รู้จักคือไซยาไนด์ ตอบไม่ใช่นะครับ หลังอัพเทคโนโลยีที่กำหนดพิเศษผู้กล้าจะต้านทาน damage มือยิง ตอบใช่นะครับ สามารถรับคะแนนกิลได้จากการบริจาคกิลตอบใช่นะครับ ตอบไม่ใช่นะครับ หอสังเกตการจะเชื่อมต่อที่ดินกับอาณาเขตครอบครองแล้วเท่านั้น ใช่นะครับ สนุกเกอร์เป็นหนึ่งในการแข่งขันโอลิมปิก ตอบไม่ใช่นะครับ กระบวนการแยกอะตอมเรียกว่าฟิชชัน ตอบใช่นะครับ ทีมย่อยที่ตายในจัดทัพจะมีทีมย่อยอื่นมาแทนตำแหน่ง คำตอบคือใช่นะครับ ภาพเขียนที่มีชื่อยาก คือลาพันเซล ตอบไม่ใช่นะ แผนผังขยายชิงอำนาจบนซีโร่จะสามารถเพิ่มขีดจำกัดที่ดินได้ ตอบใช่นะ อุปกรณ์เสริมเลขมีดพิษจะมีโบนัสที่แข็งแกร่งในให้ประเภททหารทั้งหมดได้นะหลังเขตรบที่อยู่เข้าสู่ฤดูการแข่งขันแล้วจึงจะปลดล็อกได้ คำตอบคือใช่นะ อุปกรณ์ทหารโรมันโบราณต้องเตรียมด้วยตัวเอง ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวรอคำตอบนะ คำตอบคือใช่นะ อ้าว ครบ10ข้อเฉย ผู้พิทักษ์รุ่งอรุณ แอนโนมีความเชี่ยวชาญในการศึกระยะประชิด ตอบใช่หรือไม่ใช่อ่ะ ระยะไกลว่ะ ตอบไม่ใช่นะ อัพเลเวลโรงงานชิ้นส่วนจะสามารถอัพคุณภาพวัสดุที่ผลิตได้ ตอบไม่ใช่นะ ฟันเหล็กผู้ทำลายและมือปืนฮอกอายต่างก็อยู่ในค่ายหนุ่มปืน ตอบใช่นะ